ครับผมสวัสดีครับพี่น้อง ครับสำหรับแรงๆมื้อนี้ก็วันที่ยี่สิบแปดนะครับ สิงหาคมนะครับ หลังจากที่ ดำนาแล้วไป ได้สองมื้อนะครับดำนาแล้ววันที่ยี่สิบหกนะครับ สิงหานะครับก็เร็วกว่ากำหนดอยู่ประมาณ สามสี่ มื้อนะครับ เนื่องจากมี ลุงเพิ่นมาซอยนะครับมีลุงเพิ่นมาซอย ครับได้ย้าย แก้วไปซอยมือหนึ่งนะครับลุงเพิ่นมาซอยสองมือนะครับ ก็มาถอนกามาลกกา ให้กะแล้วไว้นะครับ กับกะกำหนดการกะสามสิบสิงหานะครับกะแล้วก่อนนะครับผม ครับสำหรับมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มานะครับ เยี่ยมชมแปลงนา หยอดแห้งนะครับหลังจากที่ตัดใบไปกับประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับน่าจะเกือบอาทิตย์แล้วครับเนี่ย ครับประมาณห้าหกมื้อนี่แหละครับ ก็ปรากฏว่าเริ่มมีเขาเนี่ยแล้วนะครับ เริ่มมีเขาเห็นใบเขานะครับหลังจากก้อนนา มีแต่ใบหญ้านะครับมีแต่ต้นหญ้านะครับ นี่ครับห้อยตัดออกนะครับดำๆนะครับหญ้าตายลงไปนะครับ เบิ่งน้ำนะครับ <coughs> น้ำแบบดำนะครับ นะครับฝั่งข้างล่างก็เริ่มเขียวแล้วครับ เริ่มเขียวก็เริ่มมีเข่าขึ้นมาเนี่ยนะครับ หลังจากที่ก้อนนา ครับ มือที่มันตัดหาเข่าพอนะครับ ครับมีแต่ หญ้านะครับ นี่ครับพอตัดออกแล้วก็เริ่มเห็น เข่าขึ้นแล้วนะครับนี่ครับ ร่องรอยการหยอดแห้งนะครับนี่ครับเป็นห้อย เอ่อห้อย คือห้อยคนดำเนี่ยนะครับ นี่ครับเป็นแถวนะครับ หลังจากก่อนหน้านี้เป็นปลาหญ้านะครับ นาย ข้าวในนาหญ้านะครับ ตอนนี้สิเป็นเขา ในจักหน่อยแล้วนะครับ นี่ครับก็จะเป็น ร่องรอยการหยอดนะครับ เราก็เอามาฝากพี่ฝากน้องนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับอันนี้เอ่อหว่านปุ๋ยไว้ไปน้อยเดียวนะครับหว่านปุ๋ยน้อยเดียวนะครับ สามสี่สอบนะครับหน้าสิบไร่ก็ถือว่า เอ่อหน่อยหน่อยแห้งอยู่ครับ ครับโดยปกติก็ ท่านเป็นหน้าวานนะครับก็ เฉลี่ยไร่แล้วก็สอบแล้วครับ ครับ หรือกี่ไร่ก็สองไร่ก็สอบหนึ่งนะครับ อันนี้ หน้าสิบไร่ใส่ไปสี่สอบนะครับ ก็ได้ประมาณนี้นะครับ อันนี้ว่าจะมาตัดหญ้านี่ครับ นี่ครับหญ้ามันแก่นะครับ หญ้าแก่หมดแล้วครับ ก็ว่าจะมาตัดออกให้มัน หญ้าง่ายแน่นะครับ หลังจากก่อนหน้าเอาไปหลายขั้นแล้วนะครับ นี่ครับ ตัดออกนะครับ ครับ ตัดหญ้าให้ลูกนะครับ ครับ ช่วงนี้ก็หญ้าธรรมชาติหลายนะครับ หญ้าธรรมชาติหลายก็ เอาหญ้าธรรมชาติเนี่ยนะครับ หญ้าปลูกกะ เอ่อ บางแปลงก็เริ่มแก่แล้วนะครับ ครับ ตอนนี้ก็ปราบหญ้าคันนาออกก่อนนะครับ แก่ๆจังซี่ก็กินอยู่นะครับ กินอยู่คือกันนะครับ สำหรับควายนะครับ ควายกินง่ายนะครับ ถ้าเป็นวัว ช้างมันก็บ่กินนะครับ นะครับนี่ หญ้าแก่แล้วครับ นี่ครับก็พามาชมบรรยากาศแรงๆนะครับ บรรยากาศตอนเย็นเสียงเขียดจะหน้าห้องนะครับ นะครับว่าจะมา เอ่อ ส่องเบิ่งบักขอไปกินแรงนะครับ แก่เมื่อยจักหน่อยนะครับ เลยแวะมา ขึ้นมาชมจักหน่อยครับ นะครับ บรรยากาศนาหยอดแห้งก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวอีกจักเดือนหนึ่งนะครับ มาเบิ่งกันนะครับ ว่า มันจะเป็นเขาขึ้นมาหลายกว่านี้บ่นะครับ หรือว่ามันจะเป็นหญ้าคือเก่านะครับ อันนี้ประมาณเกือบอาทิตย์นะครับ เริ่มเห็น ต้นข้าวขึ้นมาแล้วนะครับ หลังจากที่ก่อนนา หาข้าวไม่เจอนะครับผม อ้าวสำหรับคลิปนี้ก็สั้นๆไว้ซ้ำนี้ก่อนครับผม สวัสดีครับ